หงส์แดงลิเวอร์พูลกับโปรแกรมหลังจากนี้คือบทพิสูจน์ว่าอาร์เนอร์สล็อตคือของจริงใช่หรือไม่ คลิปนี้พามเด็กหงส์จะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปแล้วชอบกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะ อยากถึง 50,000 แล้วอ่ะช่วยกันหน่อยเนาะโอเค ก่อนอื่นขอตั้งคำถามกับคนถามก่อนครับ ที่ชอบมาถามผมในไลฟ์หรือแม้กระทั่งใต้คลิปเนี่ย พี่พามครับ ถ้าอาร์เนอร์สล็อตสามารถผ่าน 12 เกมนี้ได้แบบชนะมาดริดอย่างเงี้ย ชนะซิตี้อย่างเงี้ย ถือว่าอาร์เนอร์เนี่ยของจริงหรือยัง ผมต้องถามก่อนนะ ว่าลิเวอร์พูลเตะ 12 นัดปุ๊บเนี่ย รับถ้วยรางวัลเลยไหมครับ พออาร์เนอร์สล็อตชนะซิตี้หรือว่าชนะมาดริดได้อาร์เนอร์ได้แชมป์เลยหรือเปล่า หรือว่าลิเวอร์พูลจะปิดฤดูกาลหลังจากนี้เลยไหม ไม่ใช่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการพิสูจน์โค้ชหนึ่งคนว่าของจริงของปลอมแท้หรือไม่แท้ ไม่ได้จบแค่ครึ่งฤดูกาลไม่ได้จบแค่ 10 นัด 15 นัด 20 นัดครับ เพอเพอฤดูกาลเดียวก็ตัดสินไม่ได้ด้วยซ้ำผมยกตัวอย่างนะ ถ้าย้อนไปถามเอริกเทนฮากเมื่อฤดูกาลแรกครับเขาเปิดตัวด้วยการแพ้ 2 นัดและจมบ๊วยนะครับ แต่จบฤดูกาลแรกเอริกเทนฮากจบด้วยการพาแมนยูไนเต็ดไปจบอันดับที่ 3 1 แชมป์ลีกครับ 1 รองแชมป์เอฟเอครับด้วยการไปแพ้ซิตี้ในนัดชิง ถ้าเราย้อนถามวันนั้นแทบจะทุกคนครับ ต้องบอกว่าเอริกเทนฮากไม่เก่งว่ะเอริกเทนฮากไม่มีของว่ะ และคุณย้อนมาสิ ผ่านฤดูกาลที่ 2 ที่นักเตะพิการทั้งทีม แล้วไปจบอันดับที่ 8 และมีเอฟเอครับนะ หลายคนก็บอกว่าฟลุกจนถึงวันนี้ครับ ถ้าเราไปถามแฟนแมนไม่ต้องไปถามแฟนลิเวอร์พูลหรอก ถามแค่แฟนแมนยูวันนี้ผมว่าใน100คนจะตอบ 80 คนอะว่าอุ้ยของจริงตรงไหนวะ ของปลอม ไม่เก่งไม่ได้เรื่อง ไม่เอาไม่ไหว แต่คุณลองไปย้อนถามคน 80 คนเนี้ยตอนจบฤดูกาลแรก ผมว่าเกินครึ่งต้องบอกว่าเฮ้ยเอริกเทนฮากมีอนาคต จริงป่ะเช่นกันครับอาร์เนอร์สล็อตผมไม่ได้บอกว่าเขาจะเหมือนเทนฮากนะ เพียงแต่ว่าวันนี้ครับเขาผ่าน 7 เกมในพรีเมียร์ลีกใช่ไหมอ่ะตั้งแต่อุ่นเครื่องนะครับ 7 เกมในพรีเมียร์ลีก 2 เกมในแชมเปี้ยนลีก 1 เกมในลีกครับที่เขาชนะรวดเลยนะ มีแพ้คาบ้านแค่นัดเดียว ถามว่าดีไหม วันนี้ถ้าถามผมผมย้ำเสมอว่าอาร์เนอร์สล็อตทำได้ดีเกินคาด เขาดีเกินกว่าที่ผมคาดการไว้ แต่ของจริงไม่ได้มาพิสูจน์วันนี้ครับ ไม่ได้มาพิสูจน์หลังเกม 12 เกมนี้ คุณชนะมาดริดได้ลิวเขาชนะมาดริดได้ คุณว่าโค้ชมันลิวไหมของแท้ไหมล่ะ ฟุตบอลนะครับ มันไม่ได้วัดกันแค่หนึ่งนัดสองนัด หรืออะไรก็ตามครึ่งฤดูกาลหนึ่งฤดูกาลไม่เพียงพอกับการพิสูจน์โค้ชหนึ่งคน เจอร์เกนคล็อปไม่ได้ถูกยกย่องเป็นโค้ชระดับโลกตั้งแต่มาคุมลิเวอร์พูลปีแรก 2 ปีแรกหรือได้แชมป์ครั้งแรกเลยครับ เขาสะสมมาเป็น 10 ปี เป๊ปกวาร์ดิโอลาทุกวันนี้ยังโดนกันแน่กันแหนอยู่เลยว่าของปลอมที่ได้เพราะว่าคุมซิตี้เฉยๆ อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก แค่มาตอบคำถามว่าถ้าผ่าน 12 เกมนี้ได้อาร์เนอร์สล็อตใช่ของแท้ของจริงหรือยัง ยังไม่ใช่คำตอบครับอาร์เนอร์สล็อตยังมีเวลาพิสูจน์ตัวเองอีก 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี พิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวสักวันช้าหรือเร็ว ทุกคนจะตัดสินเองครับว่าเขาของจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมบอกได้แค่ว่าเขาดีเกินคาด แต่ของแท้หรือไม่ขอดูระยะยาว กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามให้ด้วยนะ และ 12 เกมนี้ ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะแพ้ 1-2 เกมครับ มันหนักเกินไปเนาะ